เบิ่งพี่น้องครับผม ฮอยตีนหนูดิโอ้ อาจจะเป็นหนูใหญ่ครับผมวางนี่นะครับผม อุ้ยนี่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 เรียบร้อย นะครับแน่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 ลั่นเรียบร้อยอู้ย อู้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมอู้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม อยู่บ่เรียบร้อยอู้ยนี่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  ได้แล้วได้แล้วตัวนี้ ครับก็สวัสดีตอนบ่ายครับผมสุผู้สุคนนะครับบ่ายสามโมงครับผม แดดร้อนๆนะครับเนาะรอทงรอทาหา อยู่หากินคือเก่าครับผมนี่ฮะกับเหล็กนะครับพามาดักหนูนะครับมื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อปู นะครับผมปูสดนะครับ หมายของเขามื้อนี้ครับผม ในน้ำมีตั้งแต่น้ำนะครับผม นี่ คลองน้ำกลางน้านี่มันมัก เคยมีหนูนะครับ เดี๋ยวลองเลาะมันก่อนนะครับผม คือจังห้อยเพิ่นแหวกใส่กับดักนี่แหละ โอ้โหดะคุยหนูพี่น้องครับผม ก้อนมันใหญ่เลย โอ้ โหมันนะครับผม เห็นปะ นี่หูหนึ่งครับผมเนี่ย โอ้โห อาจจะเป็นหนูใหญ่ครับผม เอาละเอาเดี๋ยวลองดักเลยนะครับเนาะ เลาะไปเลาะมาเดี๋ยวมันสิคำก่อนนะครับช่วงนี้คำเร็วนะครับผม เดี๋ยวถ้าพ่อไม้จังไหนก็ต้องดักแล้วครับผม ผมว่าหนูใหญ่ครับอยู่ในป่าเนี่ยค้านี่นะครับผม เหยื่อปูสดครับ เด็ดขาออกนะครับ เดี๋ยวมันที่คาบขา แล้วลั่นมาถือนะครับผม นี่ นี่ครับผม วางนี่นะครับผม มันแล่นออกสองทางกับขึ้นมานี่กับลงไปพูดนะครับเนาะ หนูใหญ่นะครับเนี่ยเบิ่งจากก้อนขี้ดินมันควัดออกมานะครับก้อนบางใหญ่เลย สุกไว้ทางออกนี่จากหลังนะครับผม หมายไว้น้ำ โอ้โหเปียยางเละเลยพี่น้องครับผม ห้อยหมาขวด หมามาเล่นแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห คุยหนูใหญ่นะนี่ อยู่บนนอกครับบัดไหน กูดิดคุยนึงนะครับผม เพีย ขวดออกมามีแต่ก้อนใหญ่ๆเอาละ สุกไว้น้ำปลาเนี่ยขานี่แหละนะครับผม มีห้อยแลนอยู่นะครับนี่ เกี่ยงๆอยู่นะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องครับผม ห้อยตีนหนูดินี่ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ผมคิดว่ามันอยู่ในคลองนี่แหละ แต่ว่าห้อยตีนหน่อยหลายกว่าห้อยตีนใหญ่ มีทั้งหน่อยทั้งใหญ่ครับ วางเสียงดวงไว้อย่างที่ละนะครับมื้อนี้เห็นมาฝนห้อยตีนมันนะครับ ตีนหนูแล่นในหลองน้ำนะครับผมแล้วผมคุยหนึ่งครับ วางทางลางคุย พูนนะครับผม คุยงูใหญ่ปันใดตัวนี้ แถวนี้หมาหลายครับผมนี่ หนูอยู่ใส่มันขวดเบิดนะครับเนี่ย เพราะว่าเพิ่นมานอนเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับเนาะเพิ่นเลี้ยงหมาไปนำ เอ้าเหลือ อยู่จากหลังนี่เหลืออยู่หกหลังนะครับใส่เป็นสิบกว่าหลัง บ่ค่อยมีหมองใส่ปันใดนะครับผม หมักไว้ในคลองนั่นแหละนะครับ นี่มีห้อยอยู่ด้วยนี่เห็นปะ นี่นี่ห้อยเกียงๆลงมานี่เห็นปะครับ บ่แน่นะอาจจะอยู่นี่ก็ได้ บ่แน่ครับอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวดักไว้จากสองหลังนะครับเนาะห้อยเก่าๆนะครับผมแต่ว่าทางเรียนนี่ แปลนอยู่นะครับ มาบ่นะครับ เอาละครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะกับดักผมเหลือมาสองหลังนะครับเดี๋ยวจังไปใส่เพิ่มนะครับเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมได้ใส่สิบเจ็ดหลังนะครับของผมใส่เยื่อปูนะครับมื้อนี้มาสองคนกับหนานใส่เยื่อขี้ไต้เนาะ
ใส่ขี้ไต้ครับผม
ใส่ขี้ไต้นะครับผมเอาล้อรุ่นนะครับผมว่าที่ถือบ่นะครับไม้กับหมากวนนะครับผมแต่ว่าเบิ้งห้อยแล้วก็น่าจะมีโตนะครับผมล้อรุ่นช่วงสองทุ่มนะครับเนาะเดี๋ยวนั่งพักจะเข้านะครับผม เดี๋ยวปรุงเงียนให้เจ้าที่ก่อนนะครับ อ่ะเปิดขวดไม้นะครับมื้อนี้ อ้าว ผู้การหายากหากินหมาหนูตัวใหญ่นะครับผม มันมัน ครับผมตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวไปรอเบิ้งกับดักกันเลยนะครับเนาะ ว่าสินั่งฮอดสองทุ่มบ่ฮอดครับผมอากาศหนาวนะครับช่วงนี้ อุ้ยอากาศเย็นพี่น้องครับผม ไปไปรุ่นกับดักกันรอบหัวค่ำนะครับผมก่อนเข้าบ้านนะครับ อุ้ย อากาศหนาวครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งข่างกระท่อมนี่ก่อนนะครับเนาะดักไว้สองหลังนะครับ กับ คุยเก่าๆบ่รู้ว่ามีโตบ่นะครับผม ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบสององศานะครับผม เอาดักไว้สองหลัง มาปะ เงียบกริบ นะครับ เหมือนเดิม นี่อีกหลัง โอ้ยลั่น เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้องครับผม ถึงอย่างมันนี่ เดี๋ยวนะนะ ถึงหางนะครับ เอาละมีโต นี่นี่เห็นมั้ยพี่น้องของผมเดี๋ยวไม้เบิ้งครับ โอ้ เกือบบ่ได้ บ่ถือครับผม เนี่ยกับดักอยู่นี่ครับ ส่วนหนูอยู่พี่ มันเมากับดักครับ โอ้ย ผมยกกับดักขึ้นมาบ่ถึกนะครับก็เลยคว้าห่างทันเนาะครับเนาะถ้ามาซ่ากว่านี้นี่ มันอาจจะไปนะครับผมเอาโศกมันแล้วครับผมหนึ่งแต้มนะครับ หลังนึงอยู่นี่นะครับผม มาหรือเปล่า บอมาครับ นี่ นั่นเห็นหูเปียวบ่ครับ ห้อยเปียวออกนะมัน หลังนึงอยู่นี่เนี่ย หน้าคุย บอลั่นครับ หลังนี่มาบ่ มาหรือเปล่า บอลั่นครับ คือเก่า หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ใส่ละ กับดัก บอลั่นครับผม โอ้ยนกตื่นเบิด หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ลั่นบ่ บอลั่นครับผม อ่ะมาเบิ่งจุดความหวังนะครับผมจุดนี้นี่ มีขุยนะครับ ขุยใหญ่ มาบ่ หลังนี่บ่มาครับ เฮีย เป็นยังไงเนาะ หนูใหญ่นี่ อยู่ใส่อีก อยู่นี่หลัง มาหรือเปล่า โอ้ทางพี่ ลั่นเรียบร้อยอู้ย น้องครับผมเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับถือลูกมันนะครับ รุ่นเท่าๆตัวบ่ใหญ่ปานใดนี่ นะครับผม แต้มสองมันมัน หลังนี่อีปูหายไปเลยครับอาจจะมีหลายตัวนะครับตัวอื่นคาบไป อ่ะผมเปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วนะครับ ปิดไว้ครับ มันมีหลังหนึ่งใกล้ๆกัน มาบ่ ลั่นโอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมคอกเดียวกัน นี่ครับ โอ้โหเป็นหนูรุ่นนี้ นะครับผม นะครับผม น่าจะคอกเดียวกันนะครับผม นี่ครับ ใหญ่เติบแล้วครับรุ่นนี้ เอาละมันมัน ขุยบอกไงผมคิดว่าบ่น่าแม่นรุ่นนี้นะครับ ตัวใหญ่มันต้องมีนะครับผม แต่ว่าตัวใหญ่นี่มัน เขาก็ดักกับดักยากนะครับ ส่วนมากตัวน้อยมันออกก่อน นี่อยู่นี่หลังหนึ่ง อย่าบอกว่าถึก <laughs> ถึกอีกนะครับ มาป่ะพี่น้องครับผม หึลั่น หุยหลังนี้ก็ลั่นคือกัน ใส่ละกับดัก เรียบร้อยโอ้โหรุ่นเดียวกัน โอ้ยคอกเดียวกันเลยพี่น้องเลย นี่นี่นี่ นี่ เจอคอกนี้เข้าไป <laughs> คอกเดียวกันเลยนะครับผม นี่ แฮตทริกครับสามหลังซ้อนนะครับผม นี่รุ่นงามอยู่นะครับบกขี้ไล่นะครับตัวนี้ เอาละ โอ้แม่มันบ่ถือครับ ถือตัวน้อยก่อนถือหนูคอกเดียวกันครับผม สามหลังติด เอาเดี๋ยวมาเบิ่งอีกหลังหนึ่ง มีอีกบ่คอกเนี่ย เนี่ย ใส่ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แม่มันบดถือนะครับผม มาบ่ ฮะ ใช่ละ เฮ้ยลั่นโอ้ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้องครับผม เรียบร้อยอีกแล้วคอกเดียวกัน นะครับโอ้ตัวนี้ถือกิน มีตัวอื่นมากินนะครับผม นี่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  เอา เก็บ นะครับ อีปูอยู่นี่ เอาปูมาใส่ไหม คอกเดียวกันครับ เอาละ ได้ไม้ตัวหนึ่งนะครับผมถือซี่หลังติดครับ มองนี่ถือยกคอกเลยนะครับผมคอกเดียวกันนะครับเนาะหนูรุ่นเทาๆนะครับกำลังใหญ่ขึ้นมานะครับรุ่นนี้ กำลังขวแซบเอา เก็บครับมันๆถือยกคอกเลยนะครับเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่บ่บ่ถือครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ล้อรุ่นรอบดึกๆนะครับผมมันออกซ่านะครับตัวใหญ่ ตัวน้อยมันออกก่อน นี่หลังหนึ่งนะครับเนี่ย มาอีกบ่ ฮะ เสียงยังล่ะ อ๋อโบราณครับหลังเนี่ยนี่ฮะ เหมือนเดิม น่าจะเบิดแล้วครับไปทั้งคุณ เบิดแล้วครับ ผมนานได้จากตัว
<laughs> ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ละหนู โอ้อะ
ใหญ่ตัวน้อยเดียว
ใหญ่เติบอยู่ใส่รุ่นๆนะครับผม เอาละครับผมสำหรับผลงานขึ้นนี่นะครับเนาะผมได้มาหาแต้มนะครับผมส่วนหนานจิ๋วได้มาแต้มหนึ่งนะครับหนานจิ๋วใส่เหยื่อขี้ไต้นะครับเนาะส่วนผมใส่เหยื่อปูนะครับถึกหนูน้อยไปส่วนหลายนะครับผมนี่ก็บ่น้อยปานใดนะครับใส่รุ่นๆนะครับนี่ก็หนูอ่าใหญ่เติบแล้วล่ะนะครับผมสองตัว นะครับอ่ะสี่แต้มอ๋อของผมได้หาแต้มนะครับผมหนานจิ๋วได้แต้มหนึ่งเดี๋ยวรอรุ่นรอบเช้านะครับเนาะว่าสิหมานบ่นะครับผมว่ามันต้องมีหนูใหญ่นะครับผมเพราะว่าขุยมันใหญ่นะครับรอรุ่นตอนเช้าว่าที่ถือบ่นะครับเนาะสำหรับคืนนี้ก็ยามรอบเดียวนะครับผมเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ไปเข้าบ้านแล้วครับผม นี่ หาแต้ม ครับสวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเช้านี้ อากาศหนาวคือเก่านะครับอ่ะไปรุ่นกับดักกันเช้านี้นะครับเนาะว่าสิหมานบ่นะครับ เมื่อคืนนี้ได้ ห้าตัวนะครับผมแต่ว่าเป็นหนูตัวบ่ใหญ่ปานใดมารุ่นเช้านี้ว่าสิถือตัวใหญ่บ่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งข้างกระท่อมสองหลังนี้ก่อนครับทางผ่านเมื่อคืนนี้ถือตัวหนึ่งนะตัว กระท่อม มีอีกจากตัวบ่ ดักไว้สองหลัง ข้างล่างนี่ บ่มีครับผม บ่ลงมาทางนี้ มีตัวเดียวสิ มันครับคุยเก่ามัน นี่หลังนึง บ่ลั่นครับ ตัวเดียว หลังนึงอยู่นี่ครับ มาหรือเปล่า โอ้บ่มาครับผม หลังนึงอยู่นี่ เอาบ่หลังนี้ เรียบร้อยพี่น้องผมลั่น นี่ นี่นะมั่งตัวมันรุ่นนี้ละนะครับเนี่ย การคอนะครับ นี่ฮะ ใหญ่เติบอยู่ นี่ อ่ะมันมัน แต้มแรก มาทางนี้ย้อนแสง นี่หลังนึงมาบ่ โอ้ยบ่มาครับผม โอ้ยตีนหนูแลนอยู่มันคือบ่กัด หลังนี่ มาบ่ มาหรือเปล่า โอ้บ่ลั่นพี่น้องครับผม เบิ่งห้อยขนาดนี้บ่ บ่ถือครับ นี่หลังหนึ่ง มาหรือเปล่า โอ้บ่มาครับผม โอ้โห ไปทางไหนเบิดหนู ว่าตีนคือจังหลายอยู่ ว่าตีนก็ไม่ไม่อยู่นะครับผม หนีไปแล้วติ เดี๋ยวให้เบิ่งห้อยตีนหนูครับ นี่ อยู่มองนี่แล้วเนี่ย พูดอะ <laughs> ห้อยตีนหนู แล่นในหนองน้ำนี่ แต่ว่าบ่ถือครับเก็บมาหลายหลังแล้วนะ ห้อยแล่นไปพุ่น บ่มีจักโตได้บ่ในหนองน้ำนี่ อีกหลังนึงนะครับ เอาเฟียงนี่ปกไว้ โบลั่นนะครับ <laughs> โอ้โห ไปอยู่ทางใดเบิด มาเบิ่งแถวนี้ครับเนี่ย แถวนี้ถือซีโตเมื่อคืนนี่ เลี้ยงกันเลย หลังนี่ เอาบ่ บ่เอานะครับผม เหมือนเดิม ตัวใหญ่ๆไปใส่เบิด หนูไหม โอ้ยตกหลุม หลังนี่ หลังนี้ก็บ่เอานะครับผม คือเก่า หลังนี้ถึกนะเมื่อคืนนี่ ถึกเลี้ยงสี่หลัง มีอีกบ่ หึลั่น โอ้โหลากไปพุ่นบ่ถึกพี่น้องครับผม หลุด โอ้ เสียดาย โอ้โห นอขาขาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ถึกนิ้วตีน โอ้ ตาย ถึกนิ้วตีนขาด บ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยวเบื้องหลังนี้กัน หลังนี้เดี๋ยว โบลั่นครับหลังนี้ เนี่ย เมื่อคืนนี่ก็ถือหลังนี้ หลังนี้เดี๋ยว มาอีกบ่ บ่มาอีกนะครับผม โอ้หนูใหญ่ดักยากครับ ลัดไว้ข้างพี่หลังหนึ่ง ปลากำลังขอน มาวะ หึลั่นพี่น้องครับผม อยู่วะเรียบร้อยโอ้โหนี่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  ได้แล้วได้แล้วตัวนี้นะครับตัวนี้ เอาละ ถือแล้ว อึ๊บ เอาละ ได้แล้วตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับเนาะ มันมัน สองตัว <laughs> กำลังถือสองตัวนะครับ กับดักตั้งหลายหลังกำลังถือสองตัว นี่หลังหนึ่ง มาหรือเปล่า มาวะ บ่มาหอดพี่นะครับผม กับดักเบิดแล้วครับสิบกว่าหลังพี่น้องครับผมเช้านี้ได้ มาเพิ่มอีกสองตัวนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวใหญ่เติบ นะฮะ เมื่อคืนนี่ก็ได้หลายตัวเติบเอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งของนานจิ๋ว นานจิ๋วสิหมานบ่นะครับใส่คนละฟังนานจิ๋วมาแล้วได้ปะ
เหมือนเดิม
บ่จังใดคือเหมือนเดิม
<laughs> คืนมันตัวตัวเดียวเหมือนเดิม
ได้ตัวเดียวโอ
เออมันบ้ติด
บ่ค่อยมีหนูเนาะหนูบ่ค่อยเข้าปานใดอ่ะสรุปผลงานนะครับเนาะของผมรวมเมื่อคืนนี่ก็ได้ไปเจ็ดตัวเจ็ดแต้มนะครับส่วนอ่าหนานจิ๋วก็รวมเมื่อคืนนี่ตัวหนึ่งเมื่อเช้าก็ตัวหนึ่งสองแต้มนะครับสำหรับ เหยื่อขีดใต้นะแต่ว่าเหยื่อปูเขาดีกว่านะครับช่วงนี้ผมคิดว่าอาจจะใช้เหยื่อปูหนานจิ๋ว
เยียปู
เอาลองเหยื่อปูนะ
ลองใช้เยียปู
ขีดใต้นี่เป็นยังไงบุช่วงนี้เหมือนมันลู่นะครับผม อ่ะนี่แหละแต้มนะครับผม ตัวใหญ่ไอตัวใหญ่เติบนะครับเนาะเอาไว้พอกันไม่คลิปหน้าพุ่นละเดี๋ยวหามาใส่ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ อ่ะ